สวัสดีครับ ผมเคนจักริดกิจการรัฐบุตรนะครับ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งเว็บไซต์ money buffalo dot in dot th นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Money Inbox นะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ คำถามในวันนี้นะครับ จะเป็นคำถามเรื่องเกี่ยวกับประกันชีวิตครับ ผมจะได้รับคำถามเกี่ยวกับประกันชีวิตเนี่ยค่อนข้างเยอะว่าอย่างเช่น ซื้อประกันชีวิตแบบนี้ดีไหม ประกันชีวิตตัวนี้ให้ผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมรวบมาอยู่ใน อี พี นี้ อี พี เดียวเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้ครับ อยากให้เข้าใจแบบนี้ก่อนครับว่าตัวประกันชีวิตเนี่ยเป็นสินค้าทางการเงินเพียงตัวเดียวนะครับที่สามารถช่วยบริหารจัดการความเสี่ยงเกี่ยวกับชีวิตเราได้ ชีวิตก็คือสมมติว่าเนี่ยตัวผมเป็นอะไรไปเนี่ยคนข้างหลังผมคนที่ผมต้องดูแลอยู่เนี่ยครับจะได้เงินก้อนก้อนหนึ่งไป อันนี้คือหน้าที่หลักของประกันชีวิตเลยนะครับ ทุกๆ ปีทุกๆ ครั้งที่เราจ่ายเบี้ยไปเนี่ยครับในแต่ละปีเราจะเรียกว่าเบี้ยประกันถูกไหมครับเอ่อเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยครับจะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการประกัน ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมค่าคอมมิชชั่นเซลล์แล้วก็จะมีส่วนที่สองคือเงินส่วนเหลือจากส่วนที่หนึ่งที่หักออกไปแล้วครับส่วนที่สองเนี่ยบริษัทประกันจะเอาไปลงทุนในพอร์ตของประกันชีวิตนะครับเอามาที่คำถามคำถามที่ผมได้รับได้รับบ่อยมากครับคือคำถามที่บอกว่าผลตอบแทนจากประกันชีวิตเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้ดีไหมน่าซื้อไหมอะไรเงี้ยครับอย่างแรกผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ผลตอบแทนประกันชีวิตไม่ได้สูงระดับ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนั้น ถ้าเกิดใครโดนเซลล์มาขายบอกว่าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมบอกได้เลยว่าอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันระหว่างผู้ขายและผู้ซื้ออยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกถูกไหมครับว่าประกันชีวิตเนี่ยเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยครับเดี๋ยวที่เรียกว่าเบี้ยประกันเนี่ยครับจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการประกันส่วนอันที่สองคือนำไปลงทุนถูกไหมครับส่วนที่สองที่นำไปลงทุนเนี่ยแหละครับตามกฎหมายของกปภเลยเนี่ยเขียนไว้ว่าธุรกิจประกันชีวิตนะครับเป็นธุรกิจที่ต้องการความมั่นคงสูง เมื่อต้องการความมั่นคงสูงครับดังนั้นสินทรัพย์ที่นำไปลงเนี่ยจะเป็นลงในสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูงมากไม่ได้พูดง่ายๆคือเป็นตราสารหนี้เป็นหลักนะครับของรัฐบาลของเอกชนอาจจะมีหุ้นบางส่วนติดติดพอร์ตนิดหน่อยครับมันเลยทำให้พอร์ตลงทุนของบริษัทประกันเนี่ยจะอยู่แถวๆประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบแล้วแต่ปีนะครับประมาณนี้บริษัทประกันนะครับเอาเงินเราไปลงทุนเนี่ยได้ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นเนี่ยการที่ประกันชีวิตจะให้ผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับต่อปีนะครับเป็นไปไม่ได้เลยเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนแน่นอนนะครับ ผมเข้าใจว่าที่เขาบอกว่า หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เรียกว่าเงินคืน อย่างเช่นเราบอกว่าเราจ่ายเบี้ยประกัน หนึ่งหมื่น พอสิ้นปีปุ๊บได้คืน หนึ่งพัน สิ้นปีปุ๊บได้คืน หนึ่งพัน ได้คืน หนึ่งพัน ถูกไหมครับเราจ่ายหมื่นหนึ่งเราได้เงินคืน หนึ่งพัน มันเหมือนจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ หนึ่งพัน หาร หนึ่งหมื่น ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นแบบนี้ครับคือมันให้ หนึ่งพัน ไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีเงินก้อนใหญ่ออกมาตอนสิ้นสุดกรมธรรม์ถูกไหมครับทีนี้ครับปัญหาอยู่ตรงนี้ครับว่าเราจ่ายหมื่นหนึ่งในปีแรกเงินออกมา หนึ่งพัน เราจ่ายเข้าไปอีกหมื่นครับแปลว่าเงินต้นเรา สองหมื่น แต่มันจ่ายออกมาแค่พันเดียวปีที่สามเราจ่ายอีกอีกหมื่นหนึ่งครับเป็น สามหมื่น เงินเงินที่คืนออกมาก็ยังแค่พันเดียวอยู่มันก็จะเป็นประมาณสัก สามจุด สามสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมครับ ถูกหักค่าใช้จ่ายเรื่องการประกันออกไปด้วยบางส่วน ส่วนที่เหลือเนี่ยครับไปลงทุนได้ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพอเป็นสัดส่วนของเงินแล้วครับตลอดทั้งอายุของกรมธรรม์เลยเนี่ยมันจะน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมฝากไว้ลองให้ทุกๆท่านไปลองหาความรู้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ เวลาเราอยากหาผลตอบแทนของประกันชีวิตนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้จักและใช้ในการหาจะใช้คำว่า ไอ อาร์ อาร์ ครับ ลองศึกษาคำนี้ดู ไอ อาร์ อาร์ หรือ Internal Rate of Return นะครับ มันจะเป็นสูตรทาง Finance นิดนึง ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ลองศึกษาคำนี้ดูแล้วเราจะรู้ว่าเราจ่ายเบี้ยไปเมื่อไหร่ มีเงินคืนเท่าไหร่ พอสิ้นสุดกรมธรรม์ปุ๊บ โดยเฉลี่ยแล้วครับ ผลตอบแทนของกรมธรรม์เนี่ยอยู่ที่ปีละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีนี้สามารถช่วยได้ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมถูกถามเยอะมากคือ แล้วซื้อประกันชีวิตแบบไหนดีนะครับต้องบอกว่าประกันชีวิตในบ้านเราตอนนี้นะครับ มันมีหลักๆเนี่ย สี่แบบบวกสองแบบ เอาอย่างนี้ก่อนนะครับ สี่แบบปกติบวกสองแบบที่มีเงื่อนไขพิเศษนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆเลย ประกันชีวิตทั้งหกแบบนะครับ ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์เป้าหมายการเงินที่แตกต่างกันนะครับ แต่จุดประสงค์คือเหมือนกันครับ คือเรื่องของทุนประกันชีวิตที่ไม่มีสินค้าการเงินตัวไหนบนโลกนะครับ ที่สามารถทดแทนคำว่าทุนประกันชีวิตตัวนี้ได้เลยนะครับ ผมย้ำตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าคนที่จะซื้อประกันชีวิตต้องอยากได้ทุนประกันนะครับ ถ้าไม่อยากได้ทุนประกันประกันชีวิตไม่ตอบโจทย์แน่นอนครับ สินค้าการเงินตัวอื่นดีกว่านะครับ เอาเป็นมันจะเป็นสี่บวกสองถูกไหมผมมาสี่ตัวนี้ก่อนนะครับ สี่ตัวเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวแรกคือประกันเขาเรียกว่าประกันแบบชั่วระยะเวลา อย่างเช่นเราจ่ายเบี้ยไป หนึ่งพัน คุ้มครองวงเงิน ห้าแสน ตลอดระยะเวลา สาม ปี สมมุตินะครับจ่ายไป หนึ่งพัน คุ้มครอง ห้าแสน บาท ทุนประกันชีวิตเพิ่มขึ้น ห้าแสน ถ้าใน สาม ปีนี้เราเกิดเป็นอะไรขึ้นมา คนข้างหลังเราครับ จะได้เงิน ห้าแสน บาทไป แต่ว่าถ้าเกิดไม่เกิดอะไรขึ้น เงิน หนึ่งพัน ก็ไปจ่ายเป็นเบี้ยประกันก็คือเสียเปล่านะครับ แบบประกันแบบนี้นะครับ เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าช่วงชีวิตในช่วงนี้ครับมีความเสี่ยงสูงมากขึ้น รวมถึงมีภาระมากขึ้น อย่างเช่นอาจจะไปกู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถมา แล้วมีหนี้พอกพูนขึ้นมาในระยะเวลาสั้นๆนะครับ สมมุติว่าเราเป็นอะไรไปขึ้นมานะครับ หนี้ก้อนนี้ไม่ตกไปถึงคนรุ่นหลังนะครับอันที่สองเนี่ยครับจะเป็นประกันชีวิตที่เรียกว่าแบบตลอดชีพ เหมาะสำหรับการทำมรดก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบประกันที่เราจ่ายเบี้ยประกันไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี แล้วจากนั้นเราจะได้เงินคืนอีกทีนู่นเลยครับ อายุ เก้าสิบ อายุ เก้าสิบเก้า ซึ่งผมก็เชื่อว่าอายุขัยเฉลี่ยคนไทยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ปีถึง แปดสิบ ปีนะครับ มันส่วนใหญ่จะไม่ถึงตรงนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นแบบประกันแบบนี้เราจ่ายเบี้ยประกันไป สิบ ปี ยี่สิบ ปีครับ แต่มันคุ้มครองจนถึง เก้าสิบเก้า เลย เงินก้อนนี้ครับ มันเปรียบเสมือนเป็นมรดกที่ส่งต่อให้กับคนข้างหลังโดยตรงเลยนะครับ ข้อดีของมันคือทุนประกันที่ถูกส่งให้ตรงนี้นะครับ จะไม่ถูกนับเป็นภาษีมรดกนะครับ สำหรับที่ใครสนใจก็คือการใช้ทุนประกันแบบนี้เป็นวิธีหนึ่งที่นิยมมากๆในการส่งต่อความมั่งคั่งให้กับคนรุ่นหลัง อันที่สามครับจะเป็นประกันแบบออมทรัพย์ อันนี้ผมว่าไม่ต้องพูดถึงเยอะ เราน่าจะคุ้นเคยกันก็ออมเก็บเงินไปปีละหมื่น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 ก็ได้เงินคืนสุทธิปลายงวดอีกทีว่ากันไปนะครับ อันเนี้ยแบบนี้ครับจะเป็นแบบที่ ส่วนค่าใช้จ่ายเรื่องการประกันน้อยแบบที่หนึ่งน้อยนะครับแต่แบบที่สองเยอะหน่อยเอ่อมันก็เลยทำให้ทุนประกันค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าผลตอบแทนจากกรมธรรม์เนี่ยจะสูงกว่าแบบอื่นๆนะครับถ้าเทียบกับแบบหนึ่งหรือแบบสองเนี่ยครับค่าใช้จ่ายส่วนที่หนึ่งจะสูงกว่านะครับอันที่สี่ครับต่อไปจะเป็นแบบประกันที่เรียกว่าแบบประกันแบบบำนาญแบบบำนาญก็จะรูปร่างโครงสร้างครับจะเหมือนแบบ ออมทรัพย์เลยคือทุนประกันค่อนข้างต่ำครับเอาเงินไปลงทุนค่อนข้างเยอะแต่ว่าเงินเราจะได้คืนหลังจากอายุห้าสิบห้าหลังจากอายุหกสิบเข้ามาเป็นรายปีไปเรื่อยๆจนอายุแปดสิบห้าหรือว่าบางแบบเดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีขยายไปถึงเก้าสิบ เก้าสิบห้าก็มีให้เห็นกันทีนี้ครับก็สี่แบบเป็นแบบปกติดังนั้นเราก็ต้องถามแล้วครับว่าเราเราชอบแบบไหนแบบแรกคือเรามีความเสี่ยงชั่วระยะเวลาเพิ่มขึ้นมาแบบที่สองคืออยากเป็นมรดก ให้กับคนรุ่นหลังอันที่สามครับคือออมให้กับตัวเราเองนี่แหละครับออมทรัพย์มีทุนประกันบางๆครับอย่าอย่านับเลยมันน้อยมากครับอันที่สี่คือเก็บเงินเพื่อเกษียณนะครับ ประกันชีวิตปกติเนี่ยมันจะเป็นสัญญาระหว่างเรากับบริษัทประกันที่ผมใช้คำว่า ค่อนข้างชัวร์ถ้าต่างฝ่ายต่างปฏิบัติตามสัญญาเราจ่ายเบี้ยประกันตรงเราได้เงินคืนกับค่อนข้างชัวร์แต่สองแบบที่บวกเพิ่มขึ้นมาครับ จะเป็นแบบที่ เราเอาเงินส่วนที่สองนะครับไปลงทุนในกองทุนรวมตามพอร์ตของประกันไม่ได้ลงทุนในพอร์ตของบริษัทประกันนะครับแต่ลงทุนในกองทุนรวมที่บริษัทประกันคัดเลือกมาแล้วนะครับผลตอบแทนของกรมธรรม์นะครับก็จะขึ้นอยู่กับว่ากองทุนรวมที่เราไปลงทุนเนี่ยได้ผลตอบแทนขนาดไหนถ้าได้กำไรดีครับผลตอบแทนของกรมธรรม์ก็จะสูงขึ้นแต่ถ้าเกิดน้อยลงนะครับผลตอบแทนก็จะ ต่ำลงหรือว่าบางทีอาจจะมีขาดทุนก็ ผลตอบแทนในส่วนที่สองเนี่ยก็อาจจะขาดทุนได้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความเสี่ยงมากขึ้นต้องการผลตอบแทนจากการใช้ประกันชีวิตมากขึ้นแล้วกันนะครับมันจะมีสองแบบก็คือแบบแรกคือ Universal Life อันที่สองคือ Unit Link อ่าแบบ Universal Life อะครับมันจะมีการกำหนด ขั้นต่ำขั้นสูงอย่างเช่นถ้าเกิดพอร์ตขาดทุนมากครับบริษัทประกันช่วยรับผิดชอบอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าได้กำไรเกินกว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทประกันได้มันก็จะมี range อยู่ครับสำหรับ Universal เอ่อ Universal Life ก็คือได้ไม่เกินกว่านี้แล้วก็จะได้ผลตอบแทนไม่ต่ำกว่านี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่อยากเสี่ยงมากก็แนะนำ Universal Life ครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับคือ Unit Link ครับ Unit Link คือการเอาเงินส่วนที่สองเนี่ยแหละครับไปลงทุนในกองทุนรวมแต่การลงทุนในกองทุนรวมอันนี้นะครับคือรับความเสี่ยงขาดทุนเองตามผลประกอบการของกองทุนเลย กำไรเยอะได้เต็มที่ครับถ้าขาดทุนก็คือลงไป loss เลยดังนั้นครับก็เหมาะกับคนที่ต้องการ ความเสี่ยงมากขึ้นมีความรู้การลงทุนและอยากบริหารจัดการพอร์ตด้วยตัวเองนะครับจะเห็นไหมครับว่าตัวสินค้าทางการเงินครับแม้กระทั่งประกันชีวิตเองครับยังมีหลากหลายแบบเลยนะครับมีตั้งหกแบบให้เราเลือกสรรกันนะครับผมจะย้ำเสมอว่าก่อนที่เราจะซื้อสินค้าทางการเงินอะไรก็ตามนะครับอย่าลืมถามตัวเองทุกครั้งนะครับว่าเป้าหมายทางการเงินเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไรเราจะได้เลือกสินค้าทางการเงินที่ตอบโจทย์ที่สุดให้กับเรานะครับก็สุดท้ายนะครับก็อยากฝากทุกคนครับถ้าเกิดมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาที่ผมโพสต์คลิปใหม่ๆลงไปนะครับทุกท่านจะได้รับชมรับฟังก่อนใครเลยครับ